สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆท่านครับ คลิปนี้จะมาคำนวณสูตรนี้ให้ต่อครับ ผมยังมั่นใจว่าสูตรนี้จะต้องมาอีก หลายท่านผิดหวังกับสูตรนี้งวดที่ผ่านมาครับ เพราะว่าเลขดังเหลือเกิน เลขดังก็ไม่ออก เพราะว่าเขาหนีเลขสามครับ เลขไหน ถ้าถ้าเขาหนีเลขดังแล้วก็จะไม่ออก แต่ถ้าใครไม่ตามสูตรนี้ก็ไม่เป็นไรครับ แต่ผมก็จะคำนวณให้เหมือนเดิม ผมยังมั่นใจสูตรนี้อยู่ เพราะว่าผมถือว่าตัวเลขเขายังเดินดีอยู่ ก็เสียดายครับงวดที่ผ่านมาให้ทำให้ทุกท่านผิดหวัง ก็ตัวเลขครับมันก็มีเข้ามีหลุดนั่นแหละ แต่ว่าเราก็ไม่รู้ว่าเลขมันจะออกอะไร แต่ว่าสูตรนี้ผมว่ายังไงต้องคำนวณต่อครับ นักเล่นเขาไม่เคยทิ้งครับ สูตรแต่ละสูตรถ้าเราทิ้งแล้วเขาเลขเขาก็จะมา จะเป็นแบบนี้ครับ พอไม่เข้าแล้วบางคนก็บอกว่าไม่เอาละฉันไม่เล่นละ แต่เวลาเราทิ้งพอเลขเขาออกมาก็บอกว่าโอ้ทำไมฉันไม่เล่น เดี๋ยวมาดูครับสูตรนี้เราก็คำนวณเหมือนเดิมครับ อย่าไปทิ้งสูตรครับ เพราะว่าบางครั้งสูตรเก่าๆสูตรถ้ามีเข้าแล้วก็ต้องมีมีหลุดแล้วก็ต้องมีเข้าเหมือนกันท่านใดที่ว่าไม่เอาละฉันเบื่อละฉันไม่เล่นละไม่ต้องอย่าพูดครับ เวลาวันหวยออกเนี่ย ทุกคนครับใจมันก็จะเต้นตุ๊บๆต่อมๆคือมันอยู่กับเรามาทั้งชีวิตแล้วครับสำหรับตัวเลข อันนี้ปฏิเสธไม่ได้ครับ มาดูครับงวดนี้จะได้เลขอะไรไม่แน่ครับ งวดที่ผ่านมาเราอาจจะผิดหวัง งวดนี้เราอาจจะสมหวังก็ได้ ก็จะมาเริ่มจากตรงนี้ครับ เลขเจ็ด เจ็ดสามครั้งครับ มาดูครับว่างวดนี้จะได้เลขอะไร ก็จะเป็นเจ็ด เจ็ด เจ็ด อย่าทิ้งครับ อย่าทิ้งสูตร เจ็ดเจ็ดเจ็ดแล้วก็ตามด้วยเลขเก้าครับ ได้สี่ ได้หก งวดนี้ได้เลขศูนย์ครับ อ่าใครจะตามก็ตามครับสำหรับสูตรสูตรนี้ สำหรับสูตรเลขวิ่งล่างงวดนี้ได้เลขศูนย์ครับ วิ่งศูนย์ เพราะว่างวดที่ผ่านมานั้นเลขออก เจ็ด ศูนย์หก สองตัวล่างออกหนึ่งหก งวดนี้ได้เลขวิ่งศูนย์ครับถ้าจะตามก็ตามครับไม่ตามก็ไม่เป็นไรก็ดูเอาไปเป็นแนวทางก็พอ นี่ครับเลขวิ่ง ล่างครับสำหรับสูตรสูตรนี้ เดี๋ยวเลขวิ่งอีกสูตรหนึ่งก็คืองวดที่ผ่านมาได้เลขเก้าครับเลขเก้าก็ไม่มาก็หลุด สูตรนั้นก็ต้องคำนวณเหมือนเดิมครับ สิบเจ็ด ทับ หนึ่งทับ หกเก้าเดี๋ยวมาดูหลักหน่วยล่างครับอันนี้คือเลขวิ่งเลขวิ่งล่างมาดูว่าอีกสูตรหนึ่ง ที่หน่วยล่างว่าจะได้เลขอะไร ส่วนสูตรนี้ก็ได้ศูนย์ครับ เดี๋ยวมาดูอีกสูตรหนึ่งก็คือสูตรนี้ครับ สูตรนี้หลักหน่วย งวดนี้ก็ไม่เข้าเป้าเหมือนกันสำหรับสูตรสูตรนี้ ตามต้องตามให้ครบสาม สามงวดครับถ้าเขาไม่มาถือว่าหลุด สูตรจะเป็นแบบนี้ครับ เหมือนกับเวลาเราไปได้เลขอะไรมา พระท่านก็จะบอกว่าถ้า ตามต้องตามให้ครบสามงวดครับ ถ้าไม่ตามไม่ครบสามงวดนี่ถ้าสามงวดเขาไม่มาก็คือหลุดยาวเลย แต่ถ้ามาก็จะมาอยู่งวดใดงวดหนึ่ง ภายในสามงวด เจ็ดศูนย์หก แล้วก็หนึ่งหก แต่งวดสูตรที่เข้าดีที่สุดก็คือสูตรถุงเงินถุงทองนั่นแหละครับ ถ้าตามก็ตามให้สุดให้ท่านตามสูตรถุงเงินถุงทองไว้ สูตรนั้นเอาไปจับวินเลยครับ แล้วก็ผมก็จับเป็นชุดสองตัวให้ท่านแล้วสำหรับสูตรถุงเงินถุงทอง ถือว่าตัวเลขมาดีครับสำหรับสูตรสูตรนั้น อันนี้ก็เอาไปเป็นแนวทางดูครับท่านไม่ตามก็ไม่เป็นไรก็ดูไว้ครับ อันนี้หน่วยล่างครับเดี๋ยวเรามาคำนวณหน่วยล่างให้ ส่วนเลขวิ่งก็ได้เลขศูนย์ครับงวดนี้ เดี๋ยวมาดูหน่วยล่างสูตรนี้ก่อนว่าได้เลขอะไรจะตรงกันไหมหรือว่าได้คนละตัว ส่วนสูตรนี้ใช้สองตัวล่างก่อนครับ งวดที่ผ่านมาสองตัวล่างออกหนึ่งหก แล้วก็สองตัวบนออกศูนย์หก บวกร้อยมาไล่กันลงมาครับ เจ็ด หก หก สาม สอง ห้า เอาห้ามาตั้งตรงนี้ครับ ห้าแล้วก็ลดแต้มลงมาก็จะเป็นสี่ ห้าสี่ตรงนี้ครับ ได้เก้า ทีนี้เรารวมแต้มครับ ห้าสี่ได้เก้า สี่เก้าได้สาม เก้าสามได้สิบสองครับได้เลขสองเหมือนเดิม ก็ยังได้เลขสองเหมือนเดิมครับ งวดที่ผ่านมาเราก็ได้เลขสอง เลขไม่ออก สูตรนี้ก็ยังได้เลขสองเหมือนเดิม ก็ถ้ามารวมกับสูตร เลขวิ่ง นี่ครับสำหรับเลขวิ่งล่างได้เลขศูนย์ครับ ถ้ารวมกับสูตรนี้ ก็ให้ศูนย์สองแค่เม็ดเดียวแค่นี้แหละครับ ศูนย์สองเม็ดเดียว มาไม่มาก็ไม่รู้ละแต่ว่า ถ้ารวมกันแล้วก็จะได้ศูนย์สอง เม็ดเดียวแค่นี้แหละครับ สำหรับงวดวันที่ สิบเจ็ด ทับ หนึ่งทับ หกแปดนี่ครับสำหรับสูตร สองตัวล่าง สูตรหน่วยล่างครับนี่คือสูตรหน่วยล่าง ก็ไปเป็นแนวทางครับสองสูตรนี้ ก็ ถ้าชอบก็ตามครับไม่ชอบก็ผ่านได้ สองสูตรนี้นี่ครับ ก็คำนวณให้ เพื่อเอาไปเป็นแนวทางครับก็ไม่แน่เหมือนกันครับ ตัวเลขกลมๆครับไม่มีใครรู้ว่าเลขจะออกอะไร บางท่านก็บอกว่า งวดที่ผ่านมาน่ะโดนไปเยอะ อันนี้ผมก็เข้าใจครับ การลงทุนสักอย่างครับก็ล้วนแต่มีความเสี่ยงทั้งนั้น ก็ถ้าไม่ได้ก็คือมีเสียนั่นแหละครับ นี่ครับสำหรับงวดที่สิบเจ็ดก็เอาไปเป็นแนวทางครับ ในการหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลครับ ขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามาติดตามและรับชมครับท่านใดที่เข้ามาดูมาชมก็ขอให้ทุกท่านครับ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนครับก็ขอให้เฮงๆรวยๆกันทุกๆคนครับ ตามอีกงวดหนึ่งครับ ถ้างวดนี้ไม่เข้าเป้าก็ เลิกคำนวณ สองสูตรนี้เลยครับขอบคุณครับ